ผลกระทบจากเรื่องของการตั้งเสาสัญญาณโทรศัพท์นะคะเรื่องนี้เราจะไปกันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะเพราะว่ามีเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวจำนวนหนึ่งนี้นะคะเขาร้องมาว่าได้รับผลกระทบจากเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ขนาดใหญ่แห่งหนึ่งค่ะกระทบใหญ่ขนาดไหนขนาดที่ว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพคือสมรรถภาพทางเพศเนี่ยมันลดลงเลยนะคะแล้ววัวที่เขาเลี้ยงไว้เนี่ยก็ยังให้น้ำนมที่น้อยลงอีกด้วยค่ะผลกระทบนี้เกิดจากเสาไฟส่งสัญญาณโทรศัพท์จริงหรือไม่ติดตามรายงานชิ้นนี้นะคะกับคุณทายาทจันเกษมค่ะ
สมคิดโพจินดาเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวนมในอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้แบ่งที่ดินของตนบางส่วนให้กับบริษัทเอกชนเช่าพื้นที่เพื่อติดตั้งเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่เมื่อช่วงสามปีให้หลังที่ผ่านมาสมคิดโพจินดาในวัยห้าสิบเจ็ดปีสุขภาพร่างกายเริ่มมีความผิดปกติทั้งเรื่องของความจำที่น้อยลงค่อนข้างที่จะลืมง่ายประกอบกับสมรรถภาพทางเพศก็เริ่มเสื่อมลงหลังจากที่คอยเฝ้าสังเกตอาการอยู่ตลอดเวลาเพราะตนไม่เคยดื่มสุราและสูบบุหรี่เลยนอกจากนี้แล้วเกษตรกรผู้นี้ยังกล่าวถึงผลกระทบที่ได้รับจากการเลี้ยงวัวนมของตนว่าเมื่อก่อนตนเองมีวัวถึงหกสิบตัวแต่ปัจจุบันเหลือแค่สามสิบตัวเท่านั้นสืบเนื่องมาจากการที่วัวสาวผสมพันธุ์แล้วไม่ติดลูกเลยหรือถ้าติดแล้วเวลาคลอดออกมาขาก็ลีบบ้างเป็นโรคต่างๆบ้างจึงไม่สามารถขยายพันธุ์ได้และที่สำคัญอีกอย่างก็คือปริมาณน้ำนมของวัวแต่ละตัวทุกวันนี้ลดน้อยลงอย่างมากตนจึงเชื่อว่าผลกระทบต่างๆเหล่านี้นั้นมีสาเหตุมาจากเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ที่อยู่ในที่ดินของตนเองจึงได้แจ้งไปยังบริษัทที่ติดตั้งเพื่อขอยกเลิกสัญญาและให้ย้ายเสาส่งสัญญาณออกไป
พอว่าติด สามจี แล้วก็มีปัญหามากทำให้วัวเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่ามันไม่ท้องผสมหลายครั้งก็ไม่ค่อยท้อง พอท้องอที่ติดใหม่ๆช่วงนั้นอพอท้องมาก็มีปัญหาสิบตัวก็มีปัญหาหกตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขณะที่ด้านของนายแพทย์ประวิตร ลี่สถาพรวงศาตัวแทนจากกสทช.
แค่ร้องเรียนไปที่กสทช.ได้ครับ
ด้านการคุ้มครองผู้บริโภคให้ความเห็นว่าผลกระทบต่างๆมีข้อมูลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะในต่างประเทศบางกรณีมีการศึกษาและทดลองเพิ่มเติมจนได้ข้อสรุปในเรื่องของปริมาณน้ำนมวัวว่าหลังจากที่ย้ายเสาส่งสัญญาณออกไปจากพื้นที่แล้ววัวที่นั่นมีปริมาณน้ำนมที่เพิ่มขึ้นซึ่งข้อมูลนี้จะนำมาใช้ในกรณีของสมคิดโพจินดาเช่นกัน
ต่างประเทศมีการทดลองศึกษานะครับว่าวัวที่อยู่ในใกล้สัญญาณใกล้เสาสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยน้ำนมลดลงพอเสาออกไปแล้วน้ำนมจะเพิ่มขึ้นงั้นของกรณีนี้เดี๋ยวติดตามกันในระยะยาวได้ครับ
ข้อมูล
โดยเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งของงานเสวนาแลกเปลี่ยนบทบาทของสื่อสาธารณะกับการแก้สถานการณ์ปัญหาเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาที่จัดขึ้นโดยสภาผู้ชมและผู้ฟังรายการ
ที่เป็นประโยชน์กับผู้ ไม่ว่าจะผู้บริโภคเองหรือว่าประชาชนทั่วไปเองเนี่ย ได้
Thai pbs ในกลุ่มผู้บริโภคที่อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยมีตัวแทนจากทางด้านกสทช.สมาคมผู้บริโภคภาคตะวันตกกรรมการบริหารจาก Thai pbs
แล้วก็ในขณะเดียวกันมีเครือข่ายประชาชนที่ คอยดู
และผู้ที่ได้รับผลกระทบ
ดูอยู่ว่าคุณทำอะไร
ซึ่งถึงแม้ข้อมูลเหล่านี้ยังไม่มีข้อสรุปว่าแท้ที่จริงแล้วเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์จะเป็นสาเหตุหลักกับผลกระทบที่เกิดขึ้นหรือไม่แต่อย่างน้อยก็ยังมีการนำเหตุผลต่างๆมาแลกเปลี่ยนความคิดกัน
ซึ่งอันนี้มันก็จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ย
ทายาทจันเกษม
ประชาคมของอบต.
Thai pbs รายงาน
เรื่องนี้สถานีโทรทัศน์ Thai pbs ของเราได้มีการเสวนานะคะมีการทำประชาคมกันหลายต่อหลายครั้งเลยนะคะผลสรุปที่ได้ออกมามีมูลจริงๆค่ะก็คือเสาไฟฟ้าส่งสัญญาณโทรศัพท์นั้นมีผลกระทบกับชุมชนนะคะดังนั้นเมื่อได้ข้อมูลชัดเจนก็ควรจะมีการแก้ไขในระดับต่อไป